หรูมากเหมือนลำโพงอันหลายหมื่นเลยเนี่ย อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมโหดจัด แล้วมันจะโหดขนาดไหนถ้าเราเอามาฉายหนังพร้อมกับไอ้ตัวคู่นี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More นี่จะไกลๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่า gadget ของเราวันนี้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนี่ อันนี้ก็จะเป็น soundbar พร้อม Subwoofer ของเสี่ยวมี่นะครับผม วันนี้ก็มารอแกะแล้วก็ใช้งานไปพร้อมๆกับเพื่อนเลย เดี๋ยวก่อนจะแกะกล่องเรามาดูสเปคที่เขาไฮไลท์มาข้างๆ นิดนึงนะครับผม ก็จะมีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ Auxiliary In ก็คือแจ็ค สามจุดห้า นะ แล้วก็ Coaxial กับ Optical ด้วยนะครับผม แล้วอันนี้ก็จะมีตรงส่วนของ soundbar แล้วก็ Subwoofer ด้วยนะครับเขาก็จะมีขนาดกว้างคูณยาว แล้วก็คลื่นความถี่ของเขาเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับผม ก็แปลว่าความถี่ของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของ Subwoofer นะครับ อันนี้จะช่วยในเรื่องของเสียงเบส แล้วก็ความกระหึ่มนั่นเอง ความถี่ของเขาแค่ สามสิบห้า เองก็คือต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยหูคนเราก็แยกจะแทบไม่ออกแล้วนะ อันนี้คือแบบว่าเอามาสุดๆไปเลยนะเผื่อมีมดมีแมวอะไรมาฟังนะผม แล้วก็ไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของทางซ้ายเนี่ยภาษาจีนล้วนนะครับอ่านไม่ออก มีที่เรารู้ก็คือ Mi Soundbar สองจุดหนึ่ง ก็คือแบบ soundbar สองจุดศูนย์ ก็จะเป็นแบบซ้ายขวาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ สองจุดหนึ่ง ก็คือมี Subwoofer จุดหนึ่งมาให้นั่นเอง มาดูกันเลยดีกว่านะผมว่าภายในกล่องของเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ไป โอเค นี่แล้วก็ของจากเสี่ยวมี่แท้ๆเลย โอเค ชิ้นแรกของเรานะครับผม Subwoofer ตัวใหญ่มากๆ พอพักไว้ก่อนนะฮะ อ่า แยกของที่จำเป็นไว้ก่อน โอ้ยพระเอกของเรา soundbar นั่นเอง ค่อนข้างใหญ่นะครับผม หมดแล้วมีแค่สามกล่องเท่านั้นเอง ตรงนี้เก็บไปก่อน มาเริ่มจากตัว soundbar กันหน่อยดีกว่านะครับผมตะกี้เอากล่องไปเก็บมาคือแบบเขาแพ็คมาดีมากเลยนะ มาเริ่มแกะใช้กันเลยดีกว่า โอ้ นี่สวยมากครับผมข้างหน้าเนี่ยจะมีโลโก้เสี่ยวมี่อันเล็กๆตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็พัสดุของเขาเหมือนจะเป็นผ้านะครับผมค่อนข้างดูแบบ หรูมากเหมือนลำโพงอันหลายหมื่นเลยเนี่ย มี คิว ซี Pass ข้างล่างมาให้ด้วยนะครับผมก็คือผ่านกระบวนการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่ามันจะไม่มาเจ๊งในมือเราแน่นอน <laughs> แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะมีปุ่มเปิดปิดเปาะแปะอันนี้นะครับผมแล้วก็จะมี Optical Coaxial Auxiliary In Switch Out แล้วก็ เอส ดับเบิลยู Out นะครับผมแล้วก็ ดี ซี In นะครับแล้วก็ข้างบนนะครับผมจะมีเขียนว่า Movie Optical Coaxial เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมน่าจะอ่านว่า เอ ยู เอ็กซ์ มานานแล้ว แล้วก็รูปบลูทูธนะครับผมมาดูตัว Subwoofer ของเรากันหน่อยดีกว่า โอ้โหนี่มีที่ตั้งพอดีเลยเดี๋ยวผมจะแพนมาให้ดูนะครับ มาเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยนึกว่าจะตัวเล็กๆเห็นในรูป อันโคตรใหญ่ แล้วก็แบบโอ้ยข้างล่างจับไปเนี่ยมัน นี่ขนาดยังไม่เล่นอะไรแค่แบบตึกตักมันก็รู้สึกว่าพรีเมียมแล้วก็เสียงจะต้องออกมาดีแน่ๆเลยเนี่ย โอ้โหดูการสั่นสะเทือนของเขานะฮะ แม่สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันหน่อยดีกว่า อ่ะ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นรูนี่ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นที่ผมเล่นตะกี้ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ อ่าโอเคครับ แล้วก็ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ มีโลโก้เสี่ยวมี่อันเล็กๆอยู่ตรงนี้ ในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะมีให้ปรับเนี่ยเป็น
Okay.
volume min แล้วก็ max อยู่นะครับ แล้วก็มี on กับ off แล้วก็หัวปลั๊กแบบบ้านเรานะครับ ไม่ต้องหาอะแดปเตอร์เลยอึ๊บเก็บเอาไว้ข้างล่างก่อนละกัน เหลือกล่องสุดท้ายแล้วมาดูกันหน่อยดีกว่าว่านี้จะเป็นอะไรกันบ้าง ก็จะมีตัวนี้ power supply ของเจ้าตัว soundbar หนึ่งตัว แล้วก็จะมีพุกกับสกรูตะกี้ หลังจากบรรลุจาก manual แล้วก็จะมีตัว เอส ดับเบิลยู in กับ out นะครับเขาก็จะมีหัวที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีสาย เอส พี ดี ไอ เอฟ coaxial ให้เรามาด้วยนะครับ อันนี้แต่ที่จริงแล้วผมจะใช้เป็นแบบว่าตัวบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ นี่นะผมจากคู่มือเลยมันจะมีหัวงองอเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับหัวงออันเนี้ยก็เข้ากับตัว Subwoofer แล้วก็ปื๊บไปเข้า soundbar นะครับหัวตรงอ่ะเราก็เริ่มต่อกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมที่เราบอกว่ามีตัวปรับ
Okay.
volume ของเจ้าตัว Subwoofer แล้วก็ on off หัวงอเข้าอันนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเข้ากับ soundbar นั่นเอง ลองดูกันหน่อยดีกว่า น่าจะมองเห็นอยู่นะครับเริ่มจากเอาตัวนี้วางไว้ข้างหน้าก่อนนะ เดี๋ยวผมจะหาที่วางอีกรอบหนึ่งมาสวยงามขาดไปไม่ได้เลย Subwoofer นะครับพระเอกของเราหรือเปล่า เด่นกว่า soundbar ก็ไอตัวนี้แหละ นี่เป็นไงมีที่วางให้ด้วยโคตรพอดีเลยนะ แล้วก็ข้างบนนะครับผมต้องใช้ปลั๊กสองตัวของตัว soundbar อันนึงนะ แล้วก็ของ Subwoofer อันนึง เรียบร้อยก็จะได้ยินเสียงตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดเราสามารถกดตรงนี้ก็คือเพิ่มลดเสียงได้เลยนะครับ แล้วก็แถบซ้ายสุดนะครับผมก็คือการกดหรือเปิดปิดโหมด movie นั่นเอง แล้วก็อันถัดมานะครับผมก็จะเป็นเลือกรูปแบบการเล่นว่าจะเอา optical coaxial สาย เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็นบลูทูธนะครับผม เราก็มาบลูทูธกันหน่อยดีกว่า
Okay.
เรามีMi Box อยู่ข้างหลังอยู่แล้วใช่ไหม Setting นะครับผมสำหรับใครที่จะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ Remote and Accessory แล้วก็ Add Accessory นะครับผมตะกี้Mi Soundbar ไม่ใช่นะ อีกตัวหนึ่ง ผมได้ทำรีวิวไว้แล้ว อันตรงนี้นะครับผม นี่เจอแล้ว Mi Soundbar สองจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็กดเชื่อมต่อเข้าไป Pairing นะฮะไม่รู้อ่านออกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง <laughs> ก็กด pair ได้เลยนะ สัญญาณบลูทูธเนี่ยมันจะขึ้นกระพริบอยู่ ก็พร้อมกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับผม เรียบร้อยบุ๊กบุ๊กนะ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม Xiaomi Soundbar สองจุดหนึ่ง Connected มาลองดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคตะกี้ผมก็ไปปรับตัว Subwoofer ให้มันเป็นเหมือนกับที่ default เขาปรับมาให้นะ ก็คือมันหมุนอยู่ตรงวงล้อแม็กเลยไม่รู้ว่าเขาปรับมาให้หรือพนักงานห่อมันไปโดนนะ ไม่เป็นไร เรามาตามนี้เลยแล้วกัน เขามีให้ใช้ก็ปรับ max ไปเลยดีกว่านะครับผม อย่าลืมเพื่อนๆหาหูฟังมาใส่กันด้วยนะครับผม ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นตัว earbud ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นหูฟัง True Wireless ก็ได้นะครับผม ไม่งั้นเนี่ยเราจะแยกไม่ออกนะครับ อยากให้ลองจริงๆ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะอึ้งไปเลยนะ มาเพิ่มลดเสียงจากอันนี้ได้เลยนะ เนี่ย โอ้ข้างบ้านมาหาแน่นอน มันโหดมากๆเลยนะ ผมเลยอยากจะเอาไมค์อีกตัวหนึ่งเนี่ยไปจ่อ Subwoofer ให้คือแบบว่าขนเนี่ยกระดิกไปเลยนะ โอ้โห ไว้จ่อไว้ตรงนี้แล้วกัน จุดสังเกตของเจ้าตัวเนี้ยคือมันไม่มีรีโมทใช่ไหมแต่ว่ามันเพิ่มลดเสียงจากเจ้าตัวเสี่ยวมี่หรือว่าMi Box ได้เลย ก็เสียงจากทีวีก็ใช้รีโมทของทีวีได้เลยนะ มันไม่มีรีโมทอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับผมอยู่แล้วล่ะลองดูกันเลยดีกว่า
Okay.
โอ้โหโหดจัด อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโหมดกันบ้างตอนนี้เราอยู่ในโหมด movie ใช่ไหมมันจะให้เสียงที่ก้องแล้วก็จะให้เสียงเบสที่แน่นมากๆเราลองออกจากโหมดนี้กันดูบ้างนะผมก็คือกดปุ่มซ้ายสุดเนี่ยเป็นแบบ touch screen นะเนี่ยเรียบร้อยแล้วง่ายมากโอ้โหลืมเรามีไฟเส้นข้างหลังทีวีนี่ว่าแม่ลืมเปิดไปได้ยังไงนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะดูก็ลิงก์นี้เหมือนเดิมนะครับทำเอาไว้เรียบร้อยลองเพลงอื่นให้ดูกันหน่อยดีกว่าเผื่อจะได้แบบหลายๆทำนองนะเพลงเมื่อกี้มันมีลิขสิทธิ์นะครับผมก็จะเปิดให้ฟังเยอะไม่ค่อยได้นะฮะลองดูกันเลยดีกว่านะครับผมไป้า อ่าเปลี่ยนแนวกันบ้างโอ้โหเสียงคือแบบว่าเบสมาแน่นเต็มทุกเม็ดจริงๆถ้าอยู่บ้านนี่คงจะสนุกน่าดูนะผมเปิดดังสุดๆไม่ต้องไปแคร์ใครนะผมมาลองดูเพลงอื่นกันบ้าง เสียงก็สุดจริงๆนะผมอันนี้คือขนาดผมเปิดอยู่ระดับสี่อ่ะมันเต็มที่เท่าไหร่นะนี่เปิดเข้าไป เต็มที่สิบห้าเปิดดังไม่ได้เดี๋ยวข้างบ้านมาเคาะประตูนะเราเบาหรือว่าเพิ่มจากตัวเนี้ยไอ้ตรงMi Box หรือว่าตรงเนี้ยมันก็เพิ่มให้อัตโนมัติเลยนะครับก็คือสองอันเนี้ยมัน sync กันนะกดจากตรงนี้ก็ได้หรือว่ากดจากตรงนี้ก็ได้แล้วลองมาเปิดหนังให้ดูสักแป๊บหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับผมนอกจากเราจะมาฟังเสียงเพลงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องกดโหมด movie ขึ้นมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้บรรยากาศแล้วก็อรรถรสยิ่งขึ้นนะมาลองดูกันเลยดีกว่า โอ้ โอ้คือแบบว่ามันกระหึ่มมากๆเลยนะครับผมลองอีกหน่อยนึงแล้วกันไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับผม อ่านานกว่านี้น่าจะเป็นแล้วนะโอ้โหสุดยอดมากๆคือแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะเออแล้วก็ตัวเนี้ยมัน sync กับตัวบลูทูธได้ใช่ไหมก็คือ sync กับมือถือผมได้เลยนะเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว Xiaomi Soundbar อันนี้จะเป็นรุ่น Theater เลยนะครับผมก็ร้อยวัตต์นะครับกำลังขับของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากดูอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยเรื่องราคากันบ้างนะครับผมก็คู่นี้ เสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองปกติอ่ะจะหาลำโพง soundbar แล้วก็ Subwoofer อันใหญ่ขนาดเนี้ยลำโพงร้อยวัตต์นะครับมันก็ค่อนข้างมีราคาใช่ไหมก็ตามสไตล์ของเสี่ยวมี่เลยนะครับผมว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีในราคาที่จับต้องได้นะครับผมก็จะแนะนำร้านก็จะเป็นร้านของคนไทยเลยนะครับผมเวลามีปัญหาหรือว่ารับเคลมอะไรอย่างเงี้ยก็คุยได้ง่ายนะครับผมผมรับประกันเลยแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็คลิปนี้ไปนะครับผมก็เรามีตัวโปรเจคเตอร์ใช่ไหมแล้วมันจะโหดขนาดไหนถ้าเราเอามาฉายหนังพร้อมกับไอ้ตัวคู่นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับมาแน่นอนแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย